สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่สาม เดือนพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัว อยู่ตามคอกนะครับมื้อนี้ เอางัวออกคอกบ่ได้ฝนตกครับผม คลิปนี้ก็อยู่เขตอำเภอหนองพอกนะครับนะ จังหวัดยโสธรนะครับเนาะ โอ้ยจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม โอ้ ต่อเขตจังหวัดยโสแล้วครับผม อยู่ระหว่างร้อยต่อนะครับเนาะ ร้อยต่ออำเภอกุดชุมกับ อำเภอหนองพอกครับผม พามาเบิ่งงัว ผสมไว้แล้วนะครับเด้อประกันทองเนาะครับเนาะงัวแม่นี่ เปิดไว้กับว่าหลายครับผมแสนมิตรภาพนะครับเด้อ เปิดไว้เจ็ดหมื่นสองพันครับเนี่ย เอาหางไง คุณครับเงาหางเพิ่นไงเป็นไง จีมีดำ กีบเล็บกีบเท่า งามงามนะครับงัวแม่เนี่ย ผ่านการมีลูกมาแล้วสองตัวตัวที่สามสมไว้นี่เนาะครับเนาะ นี่นะครับตัวที่สามสมไว้นะครับเนาะ มีใบมีหลอดให้เนาะครับเนาะเบิ่งใบเบิ่งหลอดน้ำกันครับ นี่นะครับพอพันธุ์เพิ่น กาเลต เค เอฟ หกแปดนาะครับเนาะ ของวิไลฟาร์มครับผม วันเดือนปีที่ผสมเนาะครับเนาะ นี่ครับสิบห้ามกรา กำหนดคลอด ยี่สิบห้าตุลาครับผม คุณนะครับเรื่องคอเรื่องทองเพิ่น เบิ่งไกลๆเบิ่งจ่อๆจังหน่อยเนาะครับเนาะเรื่องคอเรื่องทองเพิ่นถึงกีบเล็บกีบเท้าเพิ่นนะครับ เอามากีบเล็บกีบเท้าว่าสวยว่างามนั่นแหละครับ งามเป็นงามนะครับเนาะเรื่องคอเพิ่นบัดครับ กีบใบหูดำ คอเขาดำเรื่องคอเรื่องทองนี่หลายนะครับเด้อ งัวแม่นี่เนาะครับเนาะในราคาเปิดไว้เจ็ดหมื่นสองพันครับผม คุณนะครับ ที่สำคัญกับงัวแม่นี่ประกันท้องให้พร้อมนะครับเด้อ เช็คท้องเรียบร้อย สาวเบิ่งเรียบร้อยนะครับเนาะทั้งสาวทั้งเช็คนะครับผม ทั้งยี่สิบแล้วครับ สามสี่เดือนนะครับเนาะคนท้องงัวแม่นี่ ประกันท้องให้ครับผม บ่แม่นว่าว่าท้องซื้อนะครับเด้อรับประกันท้องให้พร้อมนะครับเนาะงัวแม่นี่ ในราคาก็เปิดไว้แสนมิตรภาพครับผม ว่าถือกับแมนว่าแพงกับแมนว่าพอดีกับแมนเนาะครับเนาะ แล้วแต่สิถึกใจถึกตาถึกคิง แต่ละคนเนาะครับเนาะผู้ใดมักงัวโครงสร้างใหญ่ๆลำตัวยาวๆแนวนี้ก็ได้การอ้างใหญ่ๆพร้อมเนาะครับเนาะงัวแม่นี่ ในราคาที่ พร้อม ใกล้สิคลอดแล้วครับนี่ เดี๋ยวว่าหลายเดือนเนาะครับเนาะก็คลอด ก็ดีกว่าไปสมเองนะครับผม สี่เดือนเก้าเดือนก็นี่อีกสี่ห้าเดือนนะครับเนาะก็คลอด เขาไปสมเองก็เก้าเดือนพุ่นแล้วครับจักสิติดบ่ติดเนาะครับเนาะ แต่ว่าสมมาไว้แล้วประกันท้องไว้ให้แล้วบางทีก็คุ้มแสนคุ้มครับผม กระดูกโครงสร้างใหญ่ครับ ลำโตยาว แข่งกับงัวเล่ได้นะครับบ่อายงัวเล่เนาะครับเนาะงัวแม่นี่ ความใหญ่ความยาวความสูงความยาว เพิ่นนี่เบิดเท่านั้นครับทางยาวงัวเล่นะครับเทียบเทียง ได้กับงัวเล่เลยเนาะครับเนาะงัวแม่นี่ แต่ว่าในด้านส่วนสูงเพิ่นนี่สูงร้อยสี่สิบห้าถึงร้อยห้าสิบนะครับเด้อ มีแน่นอนครับร้อยสี่สิบห้า แต่แต่ร้อยห้าสิบพุ่นนะครับ ที่สำคัญกับประกันทองให้ ประกันขาทกขาถอน ประกันหางงกหางดอกเนาะครับเนาะ เพิ่นนะครับคลิปใบหูเพิ่น ดำคอเข้าดำ กิมิดำ ก็สิได้เห็นเบื้องต้นเนาะครับเนาะกิมิเพิ่น นั่นแหละครับดำแล้วได้ก็เป็นงัวครบเครื่องหนึ่งบดบด ออกสไตล์บามันเลยนะครับเด้อแม่นี่เนาะครับเนาะ บ่มีมากระทบครับผมออกสไตล์บามันเลยครับผม ใหญ่เป็นใหญ่ยาวเป็นยาวสูงเป็นสูง ที่สำคัญก็มีใบมีหลอดให้เนาะครับเด้อ มีใบมีหลอดให้เนาะครับเนาะงัวแม่นี่ ในราคาที่ฮั้วเฉาเย่าเปิดไว้ให้พิจารณาด้วยครับเด้อ ส่งให้ฟรีทั่วภาคอีสานนะครับเด้อ สำหรับคลิป นี้มื้อนี้เนาะครับเนาะ แม่นี่ส่งให้ฟรีทั่วภาคอีสานในราคาที่เปิดไว้ ในราคาก็คือเก่าแล้วครับผม แฟนเพจแฟนครับคันว่า ถือก็ต่อขึ้นเอาเนาะครับเนาะคันว่าแพงก็ต่อลงเอา คันว่าพอดีแล้วเอามาส่งรถก็ได้นะครับเด้อ ฮั้วเฉาเย่าก็สินำส่งให้แฟนเพจแฟนคลับฟรีนะครับในด้านจัดส่งนะครับเนาะ ในด้านที่ว่าแฟนเพจแฟนคลับมีญาติพี่น้องอยาก ไล่งัวขายเนาะครับเนาะ ฮั้วเฉาเย่านำไปส่งให้แล้วก็ ฮั้วเฉาเย่าจัดส่งให้ ฟรีแถมไล่ให้ฟรีพร้อมนะครับเด้อ รายการฟรีนี่ก็จากฮั้วเฉาเย่าก็มีอยู่สองสามฟรีนะครับเด้อ พิเศษพิเศษสำหรับฮั้วเฉาเย่าเนาะครับเนาะมอบให้แฟนคลับแล้วครับผม มีแต่รายการฟรีกับฟรีครับผม ในราคาที่เปิดไว้พร้อมเนาะครับเนาะ คุ้มแสนคุ้มนะครับ คันว่าถือก็ คันว่าแพงจังไดก็จังต่อรองเบิ่งนะครับเด้อ ในด้านจัดส่งฟรีแน่นอนครับผม ในด้านจัดส่งก็ชัวร์ๆครับผม จากฮั้วเฉาเย่าคือเก่าแล้วครับผม ขาทกขาถอนย้ำอีกครับผมหางมกหางดอก รับประกันท้องรับประกันให้เด้อนะครับเด้อ เช็คท้องเรียบร้อยเนาะครับเนาะ ในราคาที่เปิดไว้ก็ส่งให้พร้อมครับผม คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้แล้วครับผมสวัสดีครับ เพิ่นนะครับหน้าตาเพิ่น คลิปใบหูเพิ่นครับเรื่องคอเพิ่นครับเบิ่งเอาเด้เบิ่งใกล้ๆเบิ่งจ่อๆครับผม เพิ่นนะครับจีบได้จีบเท่าเพิ่นงามเป็นงามแล้วครับผมทั้งหน้าทั้งหลังนะครับเนาะ เอาละครับเพื่อจุใจเนาะครับเนาะคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ